หนึ่งศพ เรียบร้อย หนึ่งตัวหนึ่งตัว ลุ้นกันครับ หลังแรกอันนี้หลังแรกแต่ว่ายามสุดท้ายครับ โอ้โห เฮ้ยบักเกเลยพี่น้องเอ้ย มึงแน่ เฮ้ย มึงแน่พี่น้องปื๊ด บาดพะโล้แต่พี่น้องเอ้ยตัวปลาเนี่ยครับ มึงแน่ เฮ้ย บักเกเลยพี่น้อง สุดยอด สองตัวครับ นี่พวกนี้พี่น้องเอ้ยตัวปลา สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง โคขึ้นป่าก็แล้วครับหาอยู่หากิน นี่ละมาทางโขงทางป่าหากินไป ตาม ภาษาละครับ หาเราเบิ้งหลังจากฝนตกฝนลงมาแล้วสองสามมื้อครับ นี่ก็ตกแน่ มาแห้งครับ มาเลาะ มาจะได้พอได้ไปซุปไปป่นพี่น้อง ปลามันแน่ไปโขกแน่ครับ หาไป พอได้ จะได้พอได้ก็แล้วไปครับ ถือว่าบ่หมาน หาเบิ่งหมองมันเคยเอาสิล่ะพี่น้อง หาเคยเอาหาเชียร์ไปสิล่ะครับ นี่ไปตองสีเงื่องๆขึ้น โอ้ยคืออยู่ในแท้ครับเอ้ย น่าเลี้ยงครับ เห็ดไข่ ไหลมาพ่อพ่นเอาพี่น้อง ขาจ่อยพี่น้องเอ้ยครับ แม่งจ่อขาเพิ่น หารอบไปเหมือนกันที่เหรอพี่น้อง ไปเลาะหาเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ครับพี่น้องว่าแต่ขึ้นโคกขึ้นป่าครับ บ่พลาดพี่น้อง ขึ้นมาปั๊บก็พอปั๊บแล้วครับ อันนี้เห็ดไข่หนาเหลืองเด้อพี่น้องนะ มามองเคยออกไปแล้วครับ นี่ก็หนึ่งโอ้ เขียมเคลียร์ป่างงางขึ้นพี่น้อง สองอันแล้วครับ ที่กันหนึ่ง อีนี่หนึ่งพี่น้อง สามอัน โอ้ดีกันหนึ่งพี่น้อง สี่อันครับ นี่ใส่ใบตองนี่พี่น้องเอ้ย นี่ดอกบานครับ หน้าเหลืองหน้าเหลือง เดี๋ยวขอมันนี้ก่อนครับ หารอเพิ่งอีกก่อน รอรออยู่รอนี่แหละพี่น้อง พุ่มใหม่พุ่มไหลนั่นไปตองสิแล้วครับ ว่ามันดอกจะออกประจำ เคลียร์ไปเรื่อยครับ หาเลาะหาเชี่ยวเบิ้งมันแล้วพี่น้องบ่เห็นครับไปไปเลาะเบิ้งมันไม่ไม่หมองไม้มันกันเรื่อยๆครับ หาไปเรื่อยๆจังซี่แหละพี่น้อง เลาะไปหาไปครับ หาเลาะไปเรื่อยก็มาพ่อยกันพี่น้อง โยนมาแตก มันบ่ขึ้นโคกกันได้ โดนโดนจะขึ้นกับพ่ออยู่ครับ มูโนแล้วก็มี นี่ก็สงสัยที่บ่รอดแล้วนี่ก็เลย มึงเนี่ย โอ้ย มุนคักมุนเนี่ยแท้ ไปเลาะหามกันไป หาไปเรื่อยต้องพอแหละพี่น้องเอ้ยครับ หมองนี้เขาเคยเอาเขาก็ไปหาเบิ้งแหละครับ นำเบิ้ง ออกหมองละอันสองอันละครับ บางหม่องก็บ่ออก บางหม่องก็ออก นี่ครับ ดินซุ่มบ่ซุ่มครับ ถ้าดินซุ่มนี่ มันก็จะมีความเอาจักหน่อยครับ ก็สิออก ของในดินแห้งเกินประมาณหลายก็สิบ่ออกครับ เลาะเบิ่งหม่องใดเคยเอาล่ะ ไปเลาะเบิ่งกันไปอีกหม่องหนึงครับ ขึ้นโคกไปแน่ แล้วมาทางลางแน่ล่ะพี่น้องครับ มาหาเบิ่งหม่องมันเคยเอา เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย ออกที่แปลนครับแปลนแน่แท้ นี่หนาขาวครับ หนาขาวแต่เหลียงพี่น้อง แดดเผามันครับปวดที่เหลียงก็คือ หาไปเรื่อยก็ได้ไปเรื่อยสิละครับเก็บเก็บเก็บหมองละดอกอะไรยังไป เลาะไปหาไปเคลียร์ไป มุนปุ้ยไปแล้วพี่น้อง หมุนไหนมันออกนี่หูจักง่ายๆเลยครับ หมุนทำมันกับห้ำละ คนเคลียร์ ยิบตาคนยังได้ครับผู้ใดมาก่อน ช่วงนี้ก็เบิ้ลออกไปได้ดอกครับ แดดก็ฮ้อน อุ้ยบนแม่ติพี่น้อง กิน เยี่ยมเชียบก็โอ้ยอันน้อยๆหนึง นี่ น้อยๆก็แตกหน่อยครับ เห็ดไข่เห็ดไข่ เอาคือเก่าน้อยๆก็เลย หายาก เลาะหาไปสิล่ะพี่น้อง หาไปเหมือนกันครับ โอ้พอหน่อยก็พอหลาย พอหลายก็พอหน่อย เทียบว่าพอเลยก็มีครับ ไปเลาะหาไปเรื่อยครับ ครับพี่น้อง หลังจาก ขึ้นโคกหนึ่งขึ้นโคกสองครับ ไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยครับ ก็ได้มาสี่หาดอกก็พี่น้องบ่ได้มาเติมเลยครับ ไป บนบาทีเก็บทุกคนเดียวครับไปเรื่อยๆไปจนว่ามันได้หมดแล้วครับ นี่หัวก็ว่าครับ ออกแถวที่สองแถวนี้ก็เริ่มแล้วพี่น้องครับ เริ่มบอกคือเก่าละครับ ทุกสองสามมือไปนี่ก็สิออกหลายขั้นบนมาตัวอีกครับ ถ้าฝนตกก็จะออกคือเก่าแล้วพี่น้องแต่ว่าที่ออกก็สิออกดอกบ่งามครับ ได้ซุปแล้วพี่น้องหาดอกกับซุปจิ้มแล้วครับ หลายคนสองคนครับ ก็ที่ หาห้อยเมียไปเรื่อยนะครับ ก็ไปตั้งหน้าพอละหาเลาะไปตั้งหน้าน้ำครับ เอาไปได้บ่ได้ครับ เฮ้า แล้วมันเลยก็ ไปให้ด้วยกินละพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจทางช่อง ถิ่นฐานเฮาล่ะพี่น้อง หาอยู่ให้กินไปก็เก่าล่ะครับ ขึ้นโคกแน่ตรงตรงทาแน่ เป็นน้ำหน้าน้ำหัวน้ำสวนมาพี่น้องครับหาหนู หาหนูหา ที่ปอกที่โป้มไปนี่ล่ะพี่น้อง หาอยู่ให้กินไป เอาสำหรับมื้อนี้ก็ ลาพี่น้อง คนครับมื้อจะพอไหมเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ